สวัสดีครับ แดดฟรีน้ำฟรีครับ วันนี้ก็พามาติดตามการติดตั้งปั๊มน้ำนะครับโซลาร์เซลล์ ขนาด 5.5 แรง ท่อออก 3 นิ้วนะครับ วันนี้วันที่ 1 เมษายน 2568 เวลาตอนนี้ อีก 5 นาที 11 นาฬิกานะครับ พิกัดวันนี้เราอยู่ที่ บ้านห้วงมะละนะครับ ตำบลหนองกระทุ่ม อำเภอค่ายบางระจัน จังหวัดสิงห์บุรี นะครับ บ่อนี้เป็นบ่อขนาดหน้า 6 นะครับ วันนี้เราหย่อนอยู่ที่ 4 ท่อน 5 ท่อนนะครับ 5 ท่อน 20 เมตร นะครับ เจอน้ำอยู่ประมาณสัก2 ท่อนนะครับ ประมาณ 8 เมตร 4 วานะครับ วันนี้ก็ฟ้าครึ้มๆนะครับ ฟ้าครึ้ม ไม่ค่อยมีแดดเท่าไหร่นะครับ แต่ปั๊มของเราก็ทำงาน นะครับทำงานได้ ถือว่าเต็มที่อยู่นะครับ อาจจะแรงกว่านี้ถ้าแดด แรงๆหน่อยนะครับ โครงสร้างของเราวันนี้ก็เสาปูนนะครับ เสาปูน เหล็ก ชุบซิงค์นะครับ เป็นเสาขนาดหน้า 5 4 ศอกกับ 5 ศอกนะครับ แล้วก็เสเนี่ยเราใช้เป็นเหล็ก ชุบซิงค์หน้า 5 นะครับ แปรหน้า 4 นะครับ โครงสร้างสวยงามแข็งแรงแน่นอน เทปูนโบกเสาให้เรียบร้อยนะครับ แผงเราใช้เป็น 500โทษทีครับ เป็น 615 วัตต์ ยี่ห้อจิงโกะนะครับ จิงโกะ นะครับแผงเคียววันนะครับ เป็นแผง2ด้านนะครับ ส่วนอินเวอร์เตอร์ของเราก็ ใช้เป็นจอห์นเลนะครับ ขนาด 5.5 กิโลวัตต์นะครับ อันนี้ปั๊มทำงานอยู่ที่ 47 เฮิรตซ์นะครับ 47 เฮิรตซ์นะครับ ก็จะมีฟิวส์นะครับ มีเบรกเกอร์ นะครับ เบรกเกอร์ DC นะครับ ใส่กล่องนะครับ เชื่อมกล่องกันขโมยให้ แล้วก็จะลงสายกาวให้นะครับ ก็น้ำสวยๆครับ เหมือนที่ ไม่มีแดดนะครับครึ้มหมดเลยวันนี้เพราะว่าจะมีพายุ ฤดูร้อนนะครับแต่ปั๊มของเราก็ทำงานได้ เต็มประสิทธิภาพอยู่นะครับน้ำออกสวยๆเลย นะครับ แปลงนี้เป็นแปลงของน้าเนนะครับน้าเนติดกับเรามาแล้ว บ่อนี้เป็นบ่อที่4นะครับก็เป็นบ่อชุด5แรงครึ่งเนี่ย3บ่อแล้วก็เป็นบ่อ4แรง8แผงอีก1บ่อ นะครับ ก็ เห็น คุณภาพของทีมงานเรานะครับ ก็ท่านใดสนใจนะครับติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ 0843858365 ครับแดดฟรีน้ำฟรี ขอบคุณครับ